คุณคิดว่าตัวแปร A และ B เท่ากันหรือไม่ครับ ตัวแปร A เราให้เป็น None นะครับ ก็คือไม่มีค่าอะไรเลยตัวแปรนี้นะครับ value ของมันหรือว่าค่าของมันคือ None None คือไม่มีค่าอะไรนะครับ ส่วนตัวแปร B เราให้เป็น string ว่างๆ ว่างๆในที่นี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีตัวอักษรใดๆอยู่ใน string นี้ก็คือตัวเปิดกับตัวปิดนะครับ ฟันหนูเปิดฟันหนูปิดเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เราให้ตัวแปร c เป็น boolean นะครับ หรือว่าตัวแปรที่รับค่า true false หรือถูกผิดนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ โดยการให้ค่าว่าให้ทดสอบว่า a กับ b เท่ากันหรือเปล่านะครับ โดย a เท่ากับ สอง ตัวแล้วก็ b ผลลัพธ์ c คุณคิดว่าจะเป็น true หรือ false ครับ มาลองดูกัน control enter run นะครับ ปรากฏว่าเป็น false นะครับ คราวนี้มาดูซิว่าทำไมถึง false นะครับ ทั้งๆที่มันไม่มีค่าทั้งคู่นี่นะนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ เรามา print นะครับ type ของตัวแปร สอง ตัวนี้กันดูนะครับ เราพบว่าตัวแปร a type มันเป็น None ตัวแปร b type มันเป็น string แม้ว่ามันจะเป็นตัวแปรว่างๆ เป็น None และเป็น string ว่างๆ ทั้งคู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็น type คนละประเภทกัน มันจึงไม่เท่ากันครับ